พ่อทำไร
กำลังจะแปรงฟัน
พ่อใช้ยาสีฟันอันนี้เลย WonderSmile แม่ใช้ตัวนี้แล้วอย่างอื่นแม่ไม่ใช้เลยตัวนี้นะพ่อใช้แล้วนะกลิ่นปากจะหอมและที่สำคัญนะฟันจะขาวด้วยและแปรงก่อนนอนนะจ๊ะเดี๋ยวพิสูจน์ตอนเช้าเลยตื่นมาปากยังหอมอยู่เลย
อืม จริงเหรอ
อ่ะเดี๋ยววันนี้พ่อลองเลยอ่ะนะแล้วใช้แค่เม็ดถั่วเขียวนิดเดียวเองนี่นิดเดียวแค่นี้ แล้ว
เนี่ย
เออแค่นิดเดียวแค่นี้แหละ เออ
อืม
นี่ เฮ้ย พ่อ นี่หอมยันเช้าเลยเห็นไหม นี่แม่บอกแล้ว อยากให้ชีวิตคู่อยู่ได้ด้วยความหอมนะคะยาสีฟัน WonderSmile ค่ะแถมตอนนี้ยังซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นยาสีฟัน WonderSmile ปากหอมหอม